สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเจ้าของ ID นะคะชื่อว่าหมีโคราชนะหรือว่า pinkcasino ใครที่ลงแบบนี้บ่อยๆช่วงนึงนะคะจะคุ้นเรามากเพราะว่าเวลามันขึ้นชื่อเราในบอร์ดตรงนั้นนะพี่ๆนะบางทีว่าจะมาให้ดูตรงนี้ใช่ไหมบางทีว่ามันก็จะขึ้นว่าหมีโคราชหมีโคราชคนก็เข้าใจนะคะว่าเราชื่อหมีโคราชนะคะไม่ใช่นะคะเราชื่อหมีโคราชนะคะก็ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการเป็น top เซิร์ฟบางทีถูกป่ะตอนนี้คือยังไม่ final อีก10ชั่วโมงนะเราอาจจะได้ที่1ที่2ที่3ก็ได้นะคะอันนี้คือเราไม่ได้หมายไม่ได้แห่นะบางทีเพราะว่ามันก็ถือว่า60,000เป็นคะแนนที่สูงในระดับหนึ่งนะคะอันนี้มาให้ดูนะเรายิงไปทั้งหมด7,400,000กว่าครั้งถือว่าอันนี้ก็คือเป็นไอ้ตัวนี้ที่เราได้นะคะส่วนนี้ก็คือหน้าตาที่เราจะยิงนะเรายิงให้ตรงเป้า10ครั้งได้เฉลี่ยอยู่ที่ 6,000 แต้มเราต้องยิงประมาณ100ครั้งข้างภาพ 60,000 แต้มนะคะง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันก็คือจะ 60,000 แต้มเท่าเราแล้วบางทีถามว่าที่3เนี่ยอย่างสมมติเราอยากได้ที่3นะคะกันตีสัก 40,000 บางที 40,000 ขึ้นอ่ะ 40,000 ขึ้นกว่า30,000 35,000 ขึ้น 40,000 ที่2สัก 50,000 60,000 ที่1ตีไปสัก 70,000 80,000 ถ้าคุณอยากได้จริงแล้วแบบเอาไปถ่ายอวดโชว์ใครนะบางทีว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะบางทีว่าก็นะคะง่ายๆก็แค่ยิงแค่นี้บางทีว่าอันนี้คือมันเอฟเฟกต์มันบังนะ2มันเป็นการยิงทบนะคะ3 4 5 6 7 8 9เฉลี่ยที่ 6,400 นะคะเรายิงแบบนี้10 เป้านะคะ10 เป้า 10 เราคือ100 เป้ากว่าเราคือจะได้คะแนน 60,000 ตามที่เราบอกนะมันเป็นเทคนิคง่ายๆของ top เซิร์ฟนะคะแล้วก็คะแนนเนี่ย limit อยู่ที่ 89,000 ระหว่าง8คือถ้า stack เกินแบบสัก 80,000 ขึ้นไปเนี่ย 85,000 เนี่ยถูกป่ะแล้วคือเราไม่แกล้งยิงพลาดหลบสักเป้า2เป้านะคะระบบจะ detach แล้วว่าโกแล้วก็เด้งออกอัตโนมัติเลยเนาะถามว่าเราเคยยิงได้มากสุดเท่าไหร่ 85,000 ถึง 87,000 ค่ะ